สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมาทำชิ้นงานส่ง Teacher Arm นะคะ ไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันค่ะ ได้ของครบแล้วไปดูวิธีทำกันเลย ขอเริ่มต้นจากรูปนะคะคลิปเริ่มต้นมันหายอันนี้เราจะนำส่วนที่ตัดโฟอันมาติดกาวแล้วเอาไม้สอดและนำไปติดตรงที่ขีดเส้นไว้ตรงกลางค่ะ เอาแป้นมาติดกะกะให้พอดี แผ่น15 คูณ 20 มาติดด้านข้าง อันนี้เอาด้านหน้ามาติดแล้วนะคะ เอาด้านหลังมาติดค่ะเดี๋ยวจะใส่วิธีการตัดให้นะ เอาไม้มาติดตรงส่วนที่ยื่นออกมาและนำแผ่นฝาถังขยะมาทาบเพื่อปิด จากนั้นเอาจะงอยทู่อันนี้มาติดไม่ให้ฝาขยับ นำกระดาษที่เตรียมไว้มาทำเป็นขอบถังขยะ แปะพลาสติกกันน้ำตาม request ของ Teacher Arm Relieved Face White Flag Hash อันนี้แอบตกแต่งไปนิดหนึ่งแล้วนะคะ มาติดส่วนสุดท้ายกันค่ะนี้คือการติดเพื่อที่เราจะได้เตกแป้นแล้วฝาจะเปิดนะคะ หักปลายเล็กน้อยเวลาวัดให้กดแป้นลงให้สุดนะคะทำตามคลิปเลยค่ะ พอเราวัดได้แล้วก็ตัดส่วนที่เหลือออกได้เลยค่ะ
I'm sorry, don't leave me. I need you here with me. I know that.
ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ
<laughs>